ขายของ
ตอนนี้ช่องผมมี Discord แล้วนะ อย่าลืมเข้ามาจอยกันด้วยนะเออตามลิงก์ใต้ description นี้เลยโอ้และอีกอย่าง ตอนนี้ช่องผมมี Sticker line แอนิเมชันเซตใหม่แล้วนะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Geno Kun Sticker Animation ราคา หกสิบ บาท สามารถเข้าไปซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนี้เลยเออ
เอ่มพี่ พี่ควรจะโปรโมทตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ พี่ทำเสร็จไปนานแล้วนี่
เออคนหล่อเท่เขาโปรโมทกันทีหลังก็น้องรู้ไว้ด้วย เออเขามองการตลาด